แต่ที่น่าสยดสยองมากยิ่งกว่านั้นก็คือ ช่วงร่างตั้งแต่เอวลงไปจนถึงเท้าของเด็กหญิง มันได้ขาดหายไป โถแม่หนูเอ้ย เกิดเป็นคนทั้งที ทำไมคิดสั้นแท้ พนักงานทั้งสองต่างพากันช่วยออกตามหาท่อนล่างของเด็กผู้หญิงที่หายไป แต่หายังไงก็หาไม่พบ จะเอายังไงกันล่ะทีนี้ ข้างหน้าไม่ไกลเท่าไร มีป้อมตำรวจอยู่ เมื่อได้ยินดังนั้น นายตรวจจึงเสนอความคิดเห็นไปว่า ถ้าอย่างนั้นก็เอาอย่างนี้นะ คุณรอผมอยู่ที่นี่ หาท่อนร่างของเธอรอไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปตามตำรวจให้ แล้วทำไมต้องเป็นผม คนขับค้านในทันที เพราะเขาไม่อยากอยู่กับศพของเด็กผู้หญิงคนนี้ ในบรรยากาศแบบนี้